สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาแจ้งข่าวโครงการคนละครึ่งเฟสสองนะคะ ซึ่งก็ชัดเจนแล้วนะคะ ว่าจะมีการเปิดให้ใช้ในวันที่ หนึ่ง มกราคม หกสี่ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนค่ะ เนื่องจากโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งที่เปิดใช้อยู่ในขณะนี้ มีเสียงตอบรับจากประชาชนไปในทางที่ดี เพราะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนได้จริงๆ ซึ่งในปี หกสี่ นี้ รัฐบาลจะเดินหน้ากระตุ้นการบริโภคภายในประเทศต่อ โดยการเปิดโครงการคนละครึ่งเฟสสองค่ะ จากโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งที่ถือว่าประสบความสำเร็จ ลงทะเบียนไปแล้ว สิบ ล้านสิทธิ์ ใช้สิทธิ์มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม โดยเราต้องเติมเงิน สามพัน บาท เข้าไปในแอปเป๋าตัง จะเติมทีละกี่บาทก็ได้นะคะ แค่ให้เพียงพอในการใช้จ่ายในแต่ละวัน เพื่อนำไปซื้อของกิน ของใช้ในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการค่ะ ในหนึ่งวันรัฐบาลจะออกให้เรา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมตลอดทั้งโครงการที่รัฐบาลออกให้คือ สามพัน บาทค่ะ สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสอง ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนและใช้สิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง มกราคม หกสี่ จนถึงตรุษจีนนี้นะคะ มีเงื่อนไขคือ คนที่ได้รับสิทธิ์เฟสหนึ่ง ต้องใช้สิทธิ์ให้ครบ สามพัน บาท ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม พอใช้สิทธิ์ครบตามเงื่อนไขแล้ว จะได้เข้าร่วมโครงการเฟสสอง ต่อโดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ค่ะ แต่ถ้าใครทำผิดเงื่อนไข ก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ในเฟสสองนี้ได้นะคะ ถ้าอย่างนั้นต้องรีบเช็คดูดีๆนะคะ และใช้ตามเงื่อนไขเพื่อจะได้ไม่พลาดสิทธิ์ในเฟสสองนี้ค่ะ ส่วนจำนวนคนที่จะเปิดเพิ่ม และจำนวนเงินจะเพิ่มหรือลดยังไงต้องรอความชัดเจนอีกทีในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ถ้ามีความคืบหน้ายังไงจะมาแจ้งเพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณที่มาของข่าวจากข่าวสดออนไลน์ และข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ ช่องแม่หนึ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้ามีข่าวดีๆแบบนี้อีก จะมาแจ้งข่าวให้ทราบกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ